โครงการปกครองจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มหาไทยปันสุขส่งต่อความห่วงใยสู้ภยัยโควิด -19 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา28รกรกฎาคม2564 ครับสำหรับโครงการมหาไทยปรรสุขส่งต่อความห่วงใยสู้ภัยโควิด -19 เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยได้ทามาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีนะครับจนมาถึงปัจจุบันวันนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของาพระบาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและคาดว่าเราจะทําอย่างต่อเนื่องต่อไปจนถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงนะครับ นื่องจากว่าเราเห็นว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับที่น้องประชาชนต้องการการสงเคราะห์และก็หน้าที่หนึ่งของมหาไทยก็คือบำบัดทุกบำบรุงสุขนะครับแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะทำเพิ่มขึ้นนะครับคือก็จะเอารถออกไปตะเวนแจกเครื่องอุปโกคบริโภคและก็อาหารให้กับผู้ยากไร้เป็นกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เฉพาะที่ส่วนกลางนะครับในระดับอำเภอนะครับระดับอำเภอไปเนี่ยทางเราก็ได้ให้ทางท่านในอำเภอได้จัดกิจกรรมประเภทเนี้นะครับในการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ดูแลสงเคราะห์ผู้ยากไร้หรือผู้ประสบภัยเกี่ยวกับภาวะโควิด -19 นี่นะครับเราเชื่อว่ากิจกรรมนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกน้อยลงสุขมากขึ้น พอดีร้านเลินปิดหมดผองขายของขายกระย่างอยู่วิเชียรในหลังไงสายใต้ใหม่ครับเพราะไม่มีไม่มีลูกค้าเผื่อเขาไม่มีก่อนเพิ่งมาเมื่อวานครับอากมีเพิ่งได้เมื่อวานมาแจกข้าวเยอะเขาก็ดูแลดีมากเลยครับเห็นตู้ปันสุกิจเขาเขาแจกให้ที่กระทมไทยประจําทุกวันเลยครับก็ขอขอขอบคุณมากครับ